ค่ะวันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะหมิวพาเพื่อนๆมากินไส้อั่วนะจ๊ะก็ซื้อมาพร้อมไส้กรอกอีสานนั่นแหละหมิวเพิ่งมามาทำนะคะนี่ อุ้ย ดูนะคะนี่ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆมาจ้ะ ผักก็ไม่มีอะไรมากนะคะพักเที่ยงนะตอนนี้เนาะก็เลยจะมาจัดไส้อั่ว สมุนไพรซื้อมาโลละยี่สิบห้ายูโรนะคะ อันนี้ข้าวเหนียวร้อนๆเลยอะ ติดมือนะคะเพราะว่าหุงใน <laughs> หม้อหุงข้าว พักเที่ยงวันนี้พักเที่ยง มาค่ะ คำแรก หั่นแล้วเรียบร้อยนะคะ สมุนไพรหมิวอยากกินเพราะว่าหมิวไปติดตามใน ใน Facebook เขามีดราม่าไส้อั่วไส้กรอกอีสานนะคะก็เลย <laughs> อยากอยากกินนะ ติดมืออ่ะ เพราะว่ามันยังร้อนอยู่เนาะ หิวแล้วไง ไงก็โมเกิดโกนเลียวไงเนาะ โกนเลียว โกนขแม โกนขแมก็คือเหมือนลูกเขมรอะไรเงี้ยนะคะ โกนเลียวก็คือเหมือนลูกลาวอะไรเงี้ยนะมาจ้ะ หมดเดิมหมดเดิม การบ้านเยอะมาก เรียนอะ มาจ้ะ ปั้นข้าวเหนียวไม่เป็นค่ะ เครื่องสมุนไพรนะคะ กินไหมมิกะ หืม กิน ไหม
Miika vai?
อืม
Miika ไม่ชอบไส้กรอก
อร่อย ก็แรง อะไร
Looking, mitä siellä on kaikkia? ข้าวเหนียว
อืม
ผัก Onko fishbowl kanssa vai?
จ้ะ
Fish, kala. Onko joku pulla? Kalapulla? Ei.
Ei ole. Siinä nälkä.
No on nälkä jo vähän.
<laughs> Mutta ei nälkä makkaraa.
Niin. Niin, ไม่หิวไส้กรอก
มิวผัดเนื้อให้มิกันนะคะ โหใหญ่มาก <laughs> คำใหญ่มากเลย <laughs> จะทำตามนะคะ ระวังติดคอ มีใครได้ประกัน ประกันรายได้บ้างนะ ค่าข้าวอะค่าที่อะไรนะที่นาเหรอ เห็นเพื่อนมีคนลงไปยี่สิบไร่ ได้ประมาณสองหมื่นบาทมั้ง ประกันรายได้ แม่หมิวก็ไม่รู้ว่าได้กี่บาทหรอไม่เคยถามนะคะ เหมือนดูเหมือนมันทำไม่ยากนะคะแต่ มันยากตรงที่มันยัดเข้าไปใน ในไส้อะ มาจ้ะ อืม นมผึ้งยังมีนะคะ นมผึ้ง ยังมีขาย ที่ฟินแลนด์ก็สามารถสั่งซื้อได้นะจ๊ะ ส่งทั่วยุโรปเด้อ ถ้าใครสนใจก็ทักแชท แอดไลน์ได้เลยนะคะ สอบถามได้ บำรุงผมเล็บผิวพรรณนะคะ บางคนกินแล้วก็หลับสบาย บางคนกินก็ไม่ได้ผลนะคะ ก็มันขึ้นอยู่กับบุคคลด้วยเนาะเพื่อนๆค่ะ มันเป็นอาหารเสริมนะคะเพื่อนๆค่ะ มันไม่ใช่ยาที่จะกินไปแล้วนอนหลับนะ บางคนกินไปก็ไม่ได้ผลก็มี บางคนกินไปได้ผลก็มีนะคะ มันขึ้นอยู่กับ บุคคลคนนั้นด้วยนะจ๊ะ แต่สำหรับหมิวหมิวกินไปหมิวได้ผล อิ่มมาก เวลาตื่นเช้ามามันไม่เหนื่อยไม่เพลียนะ มีแรงนะ มันกระปรี้กระเปร่าทำงานนะคะ ไม่โทรมด้วย ตื่นมา บางคนกินไป นอนไม่หลับก็มาว่าไหมคะ เฮ้ย โฆษณาเกินจริงอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลคนนั้นด้วยนะคะว่า กินถูกไหมอะไรเงี้ยนะ คำสุดท้าย มองมาให้ทุกคน อืม เพื่อนค่ะจะมาขายนมผึ้งนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ก็คือนมผึ้งยี่ห้อนี้นะคะ Nature King นะที่หมิวขายอยู่นะคะก็คือ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะจ๊ะข้างในก็จะเป็นเม็ดสามร้อยหกสิบห้าเม็ดนะคะที่ฟินแลนด์นะคะขายเนาะส่วนที่ไทยนะคะก็จะมีหนึ่งร้อยยี่สิบเม็ดนะคะกระปุกเล็กเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทกระปุกใหญ่แบบนี้นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทส่วนที่ฟินแลนด์ก็คือขายหกสิบห้ายูโรนะคะส่งฟรีเนาะ ถ้าใครซื้อสามกระปุกนะคะหมิวก็จะขายแค่หกสิบยูโรนะคะ นี่นะ ก็จะช่วยในเรื่องของผมนะคะเล็บอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ผิวพรรณนะผิวใสขึ้นลื่นขึ้นนะคะสำหรับหมิวนะคะที่หมิวกินอยู่เนาะแล้วก็หลับสบายมากขึ้นหมายถึงหลับสบายหมายถึงว่าเหมือนหลับลึกนะคะอันเนี้ยมันไม่ใช่ยานะมันเป็นอาหารเสริมนะคะบางคนกินไปแล้วไม่ถูกก็มีนะคะบางคนกินไปไม่ได้ผลก็มีนะคะมันขึ้นอยู่กับ ตัวของบุคคลนั้นด้วยนะจ๊ะบางคนกินไปก็แพ้ก็มีนะคะนี่ จะช่วยในเรื่องเวลาตื่นนอนมาปุ๊บนะคะมันไม่ค่อยแบบเพลียหน้าไม่ค่อยโทรมนะคะมันจะตื่นแบบอัตโนมัติเลยนะตอนเช้านะคะ นี่นะคะเดี๋ยวจะกินให้ดู อือหือ ไม่ต้องกัดตามหมิวนะคะบางคนถามมาเวลามาซื้อนะ ต้องกัดไหมว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องนะคะก็คือกลืนไปเลยนะคะเพื่อน กลืนไปเลย มันเป็นอาหารเสริมชนิดหนึ่งนะคะ แต่ก่อนเนาะ แต่ก่อนนะคะหมิวก็อยากจะกินตั้งนานแล้วนะคะนมผึ้งเนาะหมิวนะคะหมิวนะคะติดตาม beauty blogger นะที่ไทยนะชื่ออะไรปะเอมี่กิตยาเนาะหมิวติดตามเนาะหมิวก็เห็นเขารีวิวนะเขากินแล้วเขาก็ขายด้วยนะคะหมิวก็เลย ไป ไปดูนานแล้วนะหลายปี สามสี่ ปีที่แล้วนะคะหมิวว่าจะกินตั้งนานแล้วเนาะหมิวก็ว่าจะสั่งซื้อมากินนะคะก็ไม่ได้ซื้อมาสักทีมิกาก็บอกเฮ้ยเธอมันจะดีไหมอะไรอย่างงี้นะคะก็เลยไม่ได้สั่งนะคะ ก็เลยเพิ่งตัดสินใจซื้อปีนี้นะคะเห็นเขารีวิวเนาะ beauty blogger นะคะตอนนั้นนะคะจะมี อ่าหลายคนนะคะที่รีวิวเนาะก็เลยไปติดตามเขาก็เลยอยากลองนะคะ นี่นะจ๊ะนมผึ้งนะคะถ้าใครสนใจก็ทักแชทได้เลยนะคะแอดไลน์นะคะมิวขายอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะกินได้หนึ่งปีเนาะก็กระปุกเล็กก็มีนะคะเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะจ๊ะหนึ่งร้อยยี่สิบ เม็ดนะจ๊ะทานได้สี่เดือนนะคะเพื่อนๆค่ะก็ถ้าใครแบบเฮ้ยซื้อไปแล้วมันจะกินถูกไหมด้วยอะไรเงี้ยนะคะก็ลองกระปุกเล็กก่อนก็ได้นะคะมีหนึ่งร้อยยี่สิบ เม็ดทานได้สี่เดือนนะคะส่วนที่ฟินแลนด์ไม่มีนะคะส่วนมากมิวก็จะแบ่งขายหนึ่งร้อยยี่สิบ เม็ดนะจ๊ะแบ่งขายเนาะเหมือนคนเขาอยากลองอะไรเงี้ยนะคะก็ พอซื้อไปแล้วนะคะก็ ติดอ่าเหมือนได้ผลเขาก็จะมาซื้อกระปุกใหญ่นะคะก็มีนะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหม <coughs> เสียงแหบแล้ว นี่นะคะ อือหือ เหมือนวิตามินเสริมทั่วๆไปนี่แหละ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะก็คือนะเขาก็เรียกว่ายาอายุวัฒนะนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะ ที่เห็นได้ชัดๆก็จะมีเรื่องผิวพรรณพวกเล็บผมอะไรเงี้ยนะคะผิวลื่นขึ้นอะไรเงี้ยนะคะเวลาตื่นนอนมันไม่ค่อย เหนื่อยนะคะบางคนกินไปนอนหลับสบายนะสำหรับสำหรับมิวถ้ามิวหลับดีมากเลยนะ <laughs> บางคนกินไปหลับแบบเรื้อรังก็มีนะคะมัน อยู่กับบุคคลด้วยนะคะต้องทานก่อนนอนแนะนำทานก่อนนอนนะคะเพื่อนๆค่ะก็คือวันละสองเม็ดนะคะ บางคนที่เพิ่งเริ่มทานตอนช่วงแรกๆนะแนะนำทานแค่หนึ่งเม็ดก่อนนะคะพอร่างกายเราเริ่มปรับปรับแล้วนะคะประมาณสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์อะไรเงี้ยก็ค่อย หลังจากนั้นก็ค่อยทานวันละสองเม็ดนะคะ นี่นะคะมันก็จะทานก่อนนอนเลยมิวไม่เคยทานตอนเช้านะคะบางคน ทานตอนเช้าก็ได้นะคะก่อนอาหารนะคะส่วนตอนเย็นมิวจะทานหลังอาหารก่อนนอนนะคะมิวก็อัดไปเลยนะคะประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยค่ะก็ทานไปแล้วสองเม็ด ก็จะเริ่มรู้สึกแบบมันก็เหมือนวิตามินทั่วๆไปนั่นแหละนะคะ ก็ไปหาดูข้อมูลรีวิวได้มิวไม่ได้ให้มิวไม่ได้บังคับให้มาซื้อมิวนะคะมิวแค่ ถ้าอยากจะมาซื้อจริงๆนะคะก็ไปศึกษาหาดูรีวิวก่อนว่าเฮ้ยดีไหมนมผึ้งดีไหมอะไรนะคะไปดูรีวิวเยอะๆก่อนค่ะแล้วค่อยมาซื้อนะคะค่อยตัดสินใจซื้อนะคะ ก่อนที่มิวจะลองกินนมผึ้งนะคะเพื่อนๆค่ะมิวก็ได้ตัดสินใจดูรีวงรีวิวเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ค่อยมาลองกินเนาะส่วนมากแต่ก่อนมิวก็กินพวกแบล็กมอร์ วิตามินซีวิตามินดีทั่วๆไปนะคะที่เคยกินเนาะแต่เนี้ยก็เลยลองตัดสินใจมากินนมผึ้งนะคะถือว่าดีมากๆเลยนะจ๊ะก็บำรุงผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ยเนาะไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะถ้าใครสนใจก็อย่าลืม add ไลน์ทักแชทได้เลยนะคะซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะสอบถามราคาได้นะคะเพื่อนๆค่ะทักมาเลยนะจ๊ะ ก็มิวก็จะตอบถ้าช่วงที่มิวว่างนะคะมิวก็จะตอบตลอดเลยนะคะถ้า เวลาที่ไทยเนาะบางคนชอบทักมาตอนเช้าที่ไทยแต่ที่ที่เนี่ยนะคะมันดึกแล้วนะคะมิวก็ ต้องรอให้เช้าที่ฟินแลนด์ประมาณเที่ยงที่ไทยเงี้ยมันก็จะตอบนะคะช่วงนี้เนาะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ช่องมิวด้วยนะคะไปแล้วนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะนมผึ้งนะคะ